อ่ะโอเคสวัสดีวันนี้มาพบเธอ สวัสดีวันนี้มาพบเธอฉันดีใจจริงนะเออมาพบเธอสมใจ เธอนั้นอยู่สบายดีหรือไร ฉันนั้นอยู่สบายกายและใจมาลองลำกันไปให้ชื่นฤทัยเบิกบานสวัสดีวันนี้มาพบเธอสวัสดีวันนี้มาพบเธอฉันดีใจจริงนะเออมาพบเธอสมใจ เธอนั้นอยู่สบายดีหรือไร ฉันนั้นอยู่สบายกายและใจมาลองลำกันไปให้ชื่นฤทัยเบิกบานสวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสวัสดีค่ะคุณครูวันนี้เด็กๆเก่งมาก อ่าวันนี้ครูทรายมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่อง อยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟังให้เด็กๆนั่งน่ารักอ้าวนั่งน่ารักแล้วเอามือวางไว้ที่หัว อ่าเอามือวางไว้ที่ไหล่ เอามือวางไว้ที่ตัก โอเคพร้อมจะฟังนิทานยังคะ อ่ะกติกาการฟังนิทานครูทรายเคยบอกแล้วเราจะพูดคุยระหว่างที่พี่นิทานเล่าได้ไหม ไม่ได้ไม่นั้นพี่นิทานจะเสียอะไร เสียใจเราต้องให้พี่นิทานเล่าให้จบ ก่อนใช่ไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะโอเค เด็กๆพูดตามครูทรายนะเต่าน้อย มาว่ายน้ำ กันเถอะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะเต่าน้อย มาว่ายน้ำ กันเถอะ โอเค กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่บ้านของเต่าน้อย ผู้กลัวการว่ายน้ำวันนี้เพื่อนๆทั้งพี่เป็ดน้อยและนากน้อยมาชวนเขาไปว่ายน้ำอีกแล้ว น้าน้าเต่าน้อย ไปเล่นน้ำด้วยกันนะ เป็ดน้อยพูดชวนไม่ละไม่ละ ฉันอยากอยู่บ้านอ่านหนังสือมากกว่าเต่าน้อยตอบในที่สุดเขาก็ยอมออกมาเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆแต่ทว่านี่เต่าน้อยนี่เต่าน้อยนายจะเอาแต่หลบอยู่ในกระดองไม่ได้นะ ออกมาเล่นน้ำกันเถอะนากน้อยร้องเรียก เต่าน้อยดื้อจริงเลยอะเล่นน้ำกันสองคนก็ได้เนอะนากน้อยเนอะเป็ดน้อยบ่นพอเพื่อนๆลงไปเล่นน้ำแล้วเต่าน้อยก็ค่อยๆยื่นหน้าออกมาจากในกระดองดูเพื่อนๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน อ่า ตอนเด็กเต่าน้อยเคยมาเล่นน้ำกับเพื่อนๆแล้วในวันฝนตกตอนนั้นนะมีเสียงฟ้าร้องคลื่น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 ทำให้เต่าน้อยเนี่ยตกใจ แล้วก็จมน้ำลงไปเลยเด็กๆตั้งแต่นั้นมาเต่าน้อยอ่ะก็เลยไม่ยอมว่ายน้ำไม่ชอบการว่ายน้ำอีก เต่าน้อยกลัวเสียงฟ้าร้องด้วยนะเด็กๆคืนไหนฝนตกนะเขาจะนอนไม่หลับ <laughs> เมื่อไหร่ฝนจะหยุดสักที ฉันกลัวมากเลยนะ เต่าน้อยหลับตาปีด้วยความกลัว วันหนึ่งเต่าน้อยออกไปเก็บผักที่ริมแม่น้ำ พอไปถึงเขาเห็นเพื่อนๆกำลังเล่นน้ำอยู่เต่าน้อยเต่าน้อยวันนี้นายจะมาเล่นน้ำกับเราใช่ไหมเป็ดน้อยร้องถามเปล่า ฉันมาเก็บผักเฉยๆนะฉันไม่ลงไปเล่นหรอกเต่าน้อยแอบอมยิ้มเล็กๆเฮ้ยฉันกลัวฉันไม่ลงฉันไม่ลง เต่าน้อยก็เดินไปเก็บผักที่ริมแม่น้ำพอเก็บเสร็จก็มานั่งมองเพื่อนๆเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน เฮ้ย ว่ายน้ำไม่เห็นสนุกตรงไหนเลยทำไมทุกคนถึงชอบว่ายน้ำกันนะเต่าน้อยคิดในใจ ในระหว่างนั้นเอง ลมพัดเย็นๆที่พัดมาทำให้พี่เต่าน้อยเผลอหลับไป ขอกฟี่ขอกฟี่ อ้าวมาดูพอตอนนี้พี่เต่าน้อยเผลอหลับไป ทันใดนั้น อยู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงฟ้าร้องดังสนั่นคลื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 ่นเป็ดน้อยกับนากน้อยจึงรีบวิ่งขึ้นมาจากในน้ำเลยเด็กๆเฮ้ยเต่าน้อยตกใจตื่นเพราะเสียงฟ้าร้องเด็กๆทำไมนะจู่ๆฝนถึงตกได้ล่ะอุ๊ยเต่าน้อยรีบเดินออกมาจากริมน้ำด้วยความกลัวเพราะกลัวตัวเองจมลงไปในน้ำเหมือนคราวที่แล้วอีก อ้าวแต่ที่ไหนได้ช่วยฉันด้วยฝนทำให้ พื้นที่เป็นพื้นหญ้าข้างบนเนี่ยเปียกทำให้พี่เต่าน้อยที่กำลังคืบคานคืบคานเนี่ยตกลงไปในน้ำช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเต่าน้อยไหลไปตามกระแสน้ำหลับตาปีด้วยความกลัวตะโกนเรียกใครตอนนี้ไม่มีใครได้ยินเลยช่วยด้วยฉันกำลังจะจมช่วยฉันด้วย โอ้ เป็ดน้อยกับนากน้อยเห็นเพื่อนตกน้ำเลยตกใจเด็กๆจึงรีบวิ่งออกมานาคน้อยตะโกนลั่นว่ายน้ำเลยเต่าน้อยว่ายน้ำเร็วนายไม่ต้องกลัวนะนายนายว่ายน้ำได้เก่งอยู่แล้วนายว่ายน้ำเร็วมาดูซิเต่าน้อยจะว่ายน้ำได้ไหมเด็กๆเต่าน้อยได้ยินที่เพื่อนบอกอุ้ยด้วยความที่กลัวตัวเองจะจมเหมือนคราวที่แล้วเลยรีบกางแขนกางขาออกมาตีน้ำเอ๊ะ หุยนี่เราไม่จมนี่นะเต่าน้อยดีใจมากเต่าน้อยรีบใช้แขนกับขาว่ายน้ำอย่างรวดเร็วเพื่อให้มาถึงริมฝั่งเลยเก่งมากเต่าน้อยเห็นไหมล่ะนายว่ายน้ำได้แล้วรีบมาขึ้นฝั่งเร็วขึ้นฝั่งเร็วเป็ดน้อยกับพี่นากน้อยบอก เย้ ในที่สุดฉันก็ว่ายน้ำเป็นแล้วเย้ ฉันไม่กลัวน้ำแล้วนะเป็ดน้อยนากน้อยอีเป็ดน้อยนากน้อยบอกว่าอี ต่อไปนี้พวกเราว่ายน้ำกันได้แล้วนะเต่าน้อยก็ไม่ต้องกลัวแล้วเต่าน้อยเก่งมากๆเลยอ่านิทานจบแล้วค่ะทำยังไงนิทานจบแล้วต้องทำไงปรบมือ อ้าว